กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หลังจากได้รับบาดเจ็บในตอนที่แล้ว เจ้าคุณกับป๊าป๊าก็พากันไปรักษาที่โรงพยาบาล
อดทนไว้นะป๊าป๊า จะถึงโรงพยาบาลแล้ว
ป๊าป๊าจะขังตัวเองไว้ในนี้ ขวางประตูไว้นะ เผื่อกลายเป็นซอมบี้จะได้ออกไม่ได้
ป๊าป๊าต้องไม่เป็นไร ผมจะหายามาให้ อยู่ไหนนะ อยู่ไหน โอ้ยานี้ให้ป๊าป๊า
เจ้าคุณไปนอนพักเอาแรงก่อนนะ
ขอให้ป๊าป๊าไม่เป็นอะไรด้วยเถอะ อะไรอ่ะ
เจ้าคุณนี่ป๊าป๊าเอง ยังไม่ได้กลายเป็นซอมบี้
ผมตกใจหมดเลย แล้วทีนี้เราจะทำยังไงต่อดี
ก่อนอื่นเรามาเช็คสถานการณ์กันก่อนดีกว่า
ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ขณะนี้มีโรคระบาดร้ายแรงแพร่กระจายในบางพื้นที่ รัฐบาลจะใช้มาตรการขั้นสูงสุดในการควบคุม ขอให้ประชาชนทุกท่านอยู่ในอาคารและห้ามเคลื่อนย้าย จนกว่าจะมีประกาศเพิ่มเติม
เจ้าคุณหลบเร็ว นี่น่ะเหรอมาตรการสูงสุดของรัฐบาล นี่มันจะฆ่าเรากันหมด ต้องรีบหนีแล้วไม่งั้นต่อไปต้องเป็นเราที่โดนระเบิดแน่ เจ้าคุณป๊าป๊าว่าห้องนี้น่าจะมีอาวุธนะ ลองเข้าไปดูสิ เรารีบไปกันเถอะ
ด่านกักกัน
นั่นมันทหารนี่
ห้ามเข้ามา ห้ามทุกคนออกจากพื้นที่นี้
ปล่อยพวกเราออกไป เมืองนี้มันอยู่ไม่ได้แล้ว
ถ้าเข้ามาอีกหนึ่งก้าวโดนยิงแน่
ใจเย็นๆ คุยกันก่อน โอ้ย
ไม่นะป๊าป๊า
เจ้าคุณ รีบหนีไปก่อนป๊าป๊าไม่ไหวแล้ว
ไม่นะป๊าป๊า
ยาวิเศษเสริมพลัง
อ้าป๊าป้าไปกันเถอะ
อ้าว แล้วพวกทหารล่ะ
ผมจัดการหมดแล้ว
นี่มันสถานีรถไฟไปนอกเมือง
ที่นั่นน่าจะปลอดภัยนะ
ชนบทแห่งหนึ่ง
เฮ้ย พวกเราปลอดภัยแล้วในที่สุด
ป๊าป๊า แล้วมาม่าล่ะ
เจ้าพวกบ้า กลับมาช่วยมาม่าด้วยสิ